นี่เนี่ยใหญ่เลยอีดอก <laughs> แล้วไม้ใหญ่ขนาดนี้กูจะแอบยังไงเอาดีๆ <laughs> ทีแกขึ้นรถ
รถพีเค อ้าว
ไปเลยกลับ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 
ไปเลย
ใครเป็นอ่ะ ว้าย ใครอ่ะ
Oh God.
ว้ายตายห่าแล้ว
What am I gonna do?
What I gonna do มิ้นรถอยู่ข้างล่างเองมิ้นรถอยู่ข้างล่างเองนะ ถ้าเจอน้ำมันอะไรบอก ช่วยด้วยค่ะอีมินช่วยกูด้วยแล้วทำไมไม้มึงมาเป็นบอลกูบักเป็นไม้อันใหญ่เลยอะ เห็นปะมึงเห็นปะมึงเห็นปะ
แม่หนูขอหน่อย แม่หนูอยากได้แม่กดแม่ค้าง
แม่มันใหญ่มากมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> แม่ไม่ให้หรอกฉันเข้าของใหญ่ๆ
bavinciplay ทำไมไม้เบสบอลใหญ่จัง
มันบักอ่ะ <laughs> มันตลกมันตลกอ่ะ <laughs> กูก็นึกว่ากูเห็นคนเดียว
bavinciplay ทำไมไม้เบสบอลใหญ่จัง
มันบักอ่ะ ตลกอ่ะ
เอออย่า เฮียอยู่นะ
ใหญ่เลยอีดอก
เฮียอยู่นะ
นี่เนี่ยใหญ่เลยอีดอก <laughs> แล้วไม้ใหญ่ขนาดนี้กูจะแอบยังไงเอาดีๆ <laughs> มินมินกูทิ้งให้นะ
I think I put that on right.
นี่นี่เฮ้ยเอานั้นมากูจะทำคอนเทนต์ต้องเอามาก่อนมึงเอามาเร็ว เอามานะเร็วกูสั่งให้ไปแล้วนะเอามาเร็วกูไม่มีอะไรปกป้องตัวเองเลยอีมีเหี้ย มินกูขึ้นยังไงอะ
Fix it. I'm out of here.
ไปเลยค่ะ
ฮัลโหลมารับแล้ว แล้ว
เร็ว
แล้ว
เร็วกว่านี้ค่ะมันมาแล้ว ขึ้นมาค่ะกระเทย เร็ว
เค พีเคอยู่นู่น พีเคขึ้นรถแล้ว พีเคมาขึ้นรถพีเค
พีเคขึ้นรถ
อ้าว
ว้ายไปเลยกลับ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 
กลับกลับ ไปเลย
โอ้โหตายต่อหน้าเลยอีเวนไปเร็วบิน
รถพีเค
พีเคขึ้นรถ
อ้าว
ว้ายไปเลยกลับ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 
กลับ ไปเลย
โอ้โหตายต่อหน้าเลยเวนไปเร็วบิน
อีดอก อีดอก
อุ้ย มีนเอามา พี่ทอง
วินซีเพลทำไมก็บอกฟาดแล้ว ไม้เธอใหญ่นะ
เรามาสู้กันในบ้านเราสู้กันในบ้านค่ะ วายประตูไม่มี ดีนะอ๋ออ๋อไปนะ
เธอทำไมทำไมฉันเห็นไม้มันอันมันเริ่มเลยอ่ะ
มึงไม้บ้านมันเริ่มเลยอ่ะเป็นไงล่ะไม้กูใหญ่ปะ
เออไม้ทำไมไม้บ้าน
เลิศปะ
กระเทยตาย
บ๊ายบาย
ตลกอ่ะ
โอเคพี่ท็อปกลับทางเดิม เออสวย เขาตามหลังเขาตามหลังไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยก็เทยรอด แม่ไม้หนูใหญ่ปะ
ตลกอ่ะ
ไม่ตอนแรกได้ยินเสีย่งกันได้ยินเสียงไกลๆมองเห็นบอสเลยโอ้โหตกใจ
แม
จบลุยแห่จบลุยแห่จบแล้วแห่พามพาม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันด้วยนะครับ